เหรียญกงจักรพิมพ์ปรกโพธิ์วัดไผ่ล้อม จังหวัดระยอง หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ปลุกเสกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะ เหรียญกงจักร วัดไผ่ล้อม จังหวัดระยอง ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือว่าเหรียญพระปฐมโพธิญาณ วัดไผ่ล้อม จังหวัดระยอง เหรียญนี้เป็นเหรียญพระพุทธ ขอบเหรียญเป็นหยักๆ นิยมเรียกว่ากงจักร ด้านหลังเหรียญเป็นยันในตารางชุดใหญ่เข้มขลังดี หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังมาก เกิดปรากฏการณ์ไฟฟ้าติดติดดับดับได้ยินเสียงวัตถุมงคลขยับตัวอยู่ในกล่อง ทุกอย่างมีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ เหรียญสวย คม แต่ราคาเบาๆค่ะ ไม่ต้องไปหาของแพงมาแขวน ขอให้หลวงปู่เสกเป็นใช้ได้ค่ะ โดยนิมนต์พระคณาจารย์ที่มีอาคมขลังขมังเวทเก้ารูป นั่งปลกอธิษฐานจิต ปลุกเสกตลอดหนึ่งคืนค่ะ ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หลวงปู่ทิม พระครูภาวนาภิรัตน์ วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง สอง หลวงพ่อลัด พระวิจิตร วัดหนองกระบอก จังหวัดระยอง สาม หลวงพ่อชื่น วัดมาบข่า จังหวัดระยอง สี่ หลวงพ่อตรง วัดเพ จังหวัดระยอง ห้า หลวงพ่อรวย วัดท่าเรือ จังหวัดระยองค่ะ หก หลวงพ่อหอม วัดชากหมาก จังหวัดระยอง เจ็ด หลวงพ่อคง วัดวังสับพรส จังหวัดจันทบุรี แปด หลวงพ่อสมชาย วัดแม่นางปลื้ม จังหวัดอยุธยา เก้า หลวงพ่อสละ วัดทรงธรรม จังหวัดอยุธยาค่ะ ท่านผู้ชมคะ มีสิ่งที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากนะคะ ในการปลุกเสกพระเครื่องครั้งนี้ ก็คือขณะที่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นั่งบริกรรมภาวนาอยู่นั้น ช่างภาพถ่ายรูปไม่ติดค่ะ คือแฟลชไม่ขึ้นนะคะ ถ่ายอยู่หลายครั้งก็ไม่สำเร็จผล ต้องขออนุญาตท่านก่อน จึงได้ถ่ายติดค่ะ ในระหว่างที่หลวงปู่ทิมนั่งบริกรรมภาวนาอยู่นั้น ท่านหลับตาลงครั้งใดนะคะ ไฟฟ้าจะดับทันทีค่ะ เป็นอย่างนี้ถึงสามครั้งด้วยกันนะคะ ดังนั้นท่านจึงต้องบริกรรมภาวนาลืมตาตลอดทั้งคืนค่ะ ไม่ได้พักเลย จนกว่าเสร็จสิ้นพิธีคือสว่างค่ะ ในวันที่ทำพิธีปลุกเสกนั้นนะคะ ได้เริ่มพิธีตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา หลังจากนั้นพระเกจิอาจารย์ทั้งแปดรูปก็ได้กลับวัดค่ะ เหลือแต่หลวงปู่ทิมที่ยังไม่ได้กลับ หลังจากนั่งพักผ่อนไม่นาน หลวงปู่ทิมจึงได้ก้าวขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้เริ่มนั่งปลุกเสกเดี่ยวต่อไปค่ะ หลวงปู่ทิม อิทริโก หรือท่านพระครูภาวนาภิรัตน์ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ค่ะ ท่านเป็นยอดพระคณาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออกนะคะ ท่านเป็นคนถือสันโดษ ถือสมถะนะคะ ไม่ยึดติดกับทรัพย์สินใดๆ ท่านฉันอาหารเพียงมื้อเดียวแล้วก็ไม่ฉันเนื้อสัตว์นะคะ ท่านสามารถตัดกิเลสทั้งปวงออกได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องของสะสม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ